ในสองคู่แรกนะครับเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ เราจะพามาเที่ยวชมงานพระป่าสามัคคีของ บ้านส้มเราเหนือ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
สัมผัสนวม
เริ่มต้นด้วยการแข่งขันมวยทะเล
สัมผัสนวมถูกไหม
เอาน้ำมาเสิร์ฟ พอครับพอพอพอสะบัดรวมฟังสัญญาณครับ
อ่าสัมผัสนวม เตรียมตัว ชกไปไปน้ำเงินมองสีแดงจิ้มน้ำเงินมองสีแดงจิ้มจิ้มหนึ่งทีจิ้มสองทียังหาจังหวะกันอยู่โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกซ้ายสีแดงเสียงแดงแล้วสีแดงเสียงแดงแล้วเกาะขาเหมือนกันเอาแล้วจิ้มอีกทีเอาจิ้มไปจิ้มไป
ห้ามใช้เท้านะครับนักกีฬาห้ามใช้เท้านะครับ
จิ้มขาเบาเอาจิ้มอีกทีจิ้มอีกทีจิ้มอีกทีเอาจิ้มหายแล้วเอายังไงต่อสีแดงยังไงต่อเหมือนคราวที่แล้วเลยสีแดงยังไงต่อเกาะไว้เกาะไว้สีน้ำเงินสีน้ำเงินเขี่ยขาดิเขี่ยขาดิเอาสกิดเท้าสกิดเท้าสกิดเท้าก้มลงยังยังยังไม่ลงยังไม่ยังไม่ลงยังเกาะได้อยู่ยังเกาะได้อยู่กางเกงแดงแล้วสีแดงเฮ้ยเฮ้ยเขาดูอยู่เอาเอาเอาจิ้มมาไปจิ้มมาไปจิ้มมาไปดึงขามาดึงขามาหมดแล้วหมดแล้วกระชากกันแล้วโอ้ย เอา กรรมการจับเวลาครับห้านาที
กรรมการจะทำการจับเวลาครับ
อ่าจับเวลายังยังยังไม่ลงดิ้นเลยดิ้นเลยดิ้นเลยขาเอา
เรียบร้อย ก็หอสอแย่ฉันนะครับสรุปว่าชนะนะครับชนะน้อง เอิร์ธไฮยองนะขอเสียงตบมือนะครับให้นักกีฬาด้วยเนาะเป็นกำลังใจโอ้โห เดินทำได้นะครับฝั่งไหนเดินทำได้ไม่ผิดกติกา
สองในสามนะครับอ่าคู่ที่สองครับน้องเจ็ดสองกะละแมยกมือ เจ็ดสองกะละแมคนไหน น้องเจ็ดสองกะละแม เอาถูกคู่ไปเนี่ย
เอายกมือหน่อยครับขานชื่อนักกีฬายกมือก่อนนะรอสัญญาณนะครับ
น้องเจ็ดสองกะละแมยกมืออ่าฝั่งแดงนะครับแล้วก็น้องไม้สอหัวแจะฝั่งน้ำเงินนะครับเอานักกีฬาชนกับปั้นกันก่อน ชนกับปั้นกันก่อนอ่าชนชนชนอ่าเตรียมตัวสามสองหนึ่งชกเอาเริ่มแล้วเริ่มเจ็บเอาเลยน้ำเงินไปแล้วน้ำเงินไปแล้วน้ำเงินจิ้มสองทีเอาสีแดงล่วงสีแดงล่วงเกาะไม้แล้วเกาะไม้แล้วสีเงินจิ้มข้างสีเงินจิ้มข้างน้ำแดงไม่ยอมเอาน้ำเงินก็ล่วงตามแล้วคราวนี้เอาทำยังไงต่อทำยังไงต่อเกาะกันล่วงแล้วเอาขาก็แข็งแรงเกินชนะได้เอาเอาชิบหายแล้วโอ้ยยังไงเอา โอ้ยตาย สรุปผลการแข่งขัน
ยังเหลืออีกสองยกนะครับยังมีแก้ตัวเหลืออีกสองครั้งนะครับเราจะแข่งกันสามยก
อ่าแต้มที่หนึ่ง แต้มที่หนึ่งน้องไม้ชนะไปนะครับ เอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอ้ยตายวันนั้นได้ต่อยกันใช่ไหม เกาะ เอาเปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดน อ่างั้นขึ้นต่อเลยครับขึ้นต่อเลย ขึ้นต่อเลย
ประคองน้องหน่อยว่าเอาน้องขึ้นหน่อย
น้องเจ็ดสีแดงน้องไม้สีน้ำเงิน
ใครชนะเมื่อกี้
น้อง เจ็ดชนะ
พี่โก้อบตโก้เดี๋ยวผมจด
ยกที่สองครับ ถ้าน้องเจชนะยกนี้ก็คือชนะเลยนะเอาขยับมาก่อนขยับมาก่อนให้พ้นไม้ก่อนเดี๋ยวล่วงลงไปหัวฟาดไม้ เอาไปอีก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 อีกหน่อยอีกหน่อยอ่าโอเค เอาชนนวมชนนวม
รอสัญญาณนะครับชนนวมรอสัมผัสนวมก่อนครับสัมผัสนวมก่อน
ชนนวมก่อนชนนวมก่อนสัมผัสนวมสัมผัสนวม
สัมผัสนวมก่อนครับแล้วรอสัญญาณ
เอานวมสัมผัสก่อน อ่าสามสองหนึ่งชกไปไปโอ้โหลอยน้ำไปแล้วลอยน้ำไปแล้วน้องเจ็ดลอยน้ำไปหนึ่งทีน้องไม้จิ้มไปหนึ่งทีโอ้โหไป
ให้ชกไปหน้านะครับให้ชกตั้งแต่อะไรลงไปได้หมดนะครับ
ได้แต่ลำตัว ได้แต่ลำตัว เรียกเรียกเรียกเอาคิ้วดิคิ้วดิคิ้วดิคิ้วคิ้ว สะกิดเบาๆน้องไม้ล่วงแล้วเกาะไม้ไว้ก่อนสมชื่อจริงๆน้องไม้สิบหัวแจะนะครับมีแต่หัวแจะตอนนี้เอ้าน้องเจษทำไงน้องเจษ
ผมผมรู้สึกว่าแรงเดิน
น้องเจษน้องเจษเคลียร์เบาๆทีล่วงไม่ใช้เท้า
ห้ามใช้เท้าห้ามใช้เท้านะครับ
ห้ามใช้เท้าด้วยห้ามใช้เท้าด้วยน้องเจษบอกว่ารอเวลาให้มันล่วงเอง
ห้ามใช้เท้านะครับห้ามใช้เท้านะครับ
เออเฮ้ยตามดิตามดิจับเวลาไปต่อยต่อจับแพ้คู่นะ
กรรมการจับเวลานะครับแล้ว
เออไป
สามารถคู่ต่อ
เรียบร้อย ผลการแข่งขันในคู่ที่สองน้องเจษชนะน้องไม้ไปสองต่อศูนย์เกมนะครับเอาคู่ต่อไป
ครับหลังจากที่เรารับชมมวยมันๆแล้ว
ตรงนี้ไม่มีใครเลยจ้า
ต่อไปจะเป็นการแข่งขัน
ตรงนี้ด้วยเด้อ
พายเรือสองฝีพาย เชิญรับชมความสนุกกันได้เลยครับ
เอ่อคุณผู้หญิงเตรียมตัวนะครับที่จุดสตาร์ทใช่ไหมครับตอโค ต่อไปคู่ผู้หญิงนะครับเราจะสลับกันนะครับอ่าเราจะสลับกัน ระหว่างหญิงชายนะครับมันจะเหลือคู่รอบชิงนะครับ ตอนนี้ตะกร้อก็ยังไม่เสร็จนะครับตะกร้อไม่รู้ว่าคู่ไหนแล้วนะครับ ยังทำการแข่งขันกันอยู่นะครับใครเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับก็สามารถไปร่วมชมร่วมเชียร์ได้เปตองก็ยังไม่เสร็จนะครับเปตองก็ยังทำการแข่งขันกันอยู่นะครับเนาะกีฬาเรามีถึงเย็นเลยนะครับเราจะอยู่ จุดสตาร์ทพร้อม อาจารย์กรรมการพร้อม เตรียมตัว ระวัง ไปมาแล้วตอนนี้กองกำลังว้ารู้สึกจะนำนิดหน่อยครับจากสายตาผมตอนนี้กองกำลังสีแดงสอยต้มสีน้ำเงินพายมาพายซ้ายพายขวาเมื่อกี้ผิดพลาดกันทั้งคู่ครับเบะซ้ายเบะขวาเรือชนกันไปไหมเป็นไรไหมเป็นไรไหมกรรมการบอกว่าไม่เป็นไรเดินพายมาต่อเลยพายมาต่อเลยเอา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 เปลี่ยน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 มาเปลี่ยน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 ซ้ายเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนซ้ายหมุนหมุนหมุนไปไหนแล้วทางนี้ทางนี้เส้นใจอย่างนี้
ห้ามสัมผัสเรือคู่ต่อสู้นะครับห้ามสัมผัสเรือคู่ต่อสู้นะครับ
มา
ห้ามสัมผัสเรือคู่ต่อสู้โดยใช้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ต้องมาเองใครเองกันนะครับ
มันมันคุมไม่ได้
เอาเชิญ
คุมไม่ได้ มาเร็วมาเร็วมาซอยยันตุ้มแตกแล้วว้าว้ามาเย็นตุ้มแตกแล้วว้าไม่หมุนแล้วว้าหลังแล้วพายหลังพายหลังพายหลัง มาเร็วมาเร็ว ห้ามตกเรือตกเรือแพ้เลยตกเรือแพ้เลยเร็วเร็วตอนนี้สอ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 แสงสอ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 สอเรียบร้อย แม่ หนึ่งจะโดดน้ำโชว์กันไปไหนแล้ววะ หยอกหยอกเดี๋ยวหยอกหยอกหยอกเออเอาตอนนี้เฮียฉันหนึ่งที่แล้วให้ต่อให้มาสันเฮียฉันต่อให้ครับเพราะว่าพายทวนน้ำไปรอเลยมาสันก็กำลังว้ารอก่อนเดี๋ยวพี่ไปหามาสันเด รางวัลที่หนึ่งห้าพันบาท ห้าร้อยบาทผู้หญิง อ่า หักค่าหักค่าใช้จ่ายเขาไม่มีเลย ทีมละทีมละสองร้อย เอาสนุกว่ากันเอาตอนนี้พร้อมแล้วครับเฮียฉันสีดำ กองกำลังว้าสีแดง ฝ่ายหญิงสี่ทีมอ่า เมื่อวานแล้วลืมกินข้าวยังไปยังบนแหงไม่หรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่า คู่ที่สี่เฮียฉัน เฮียฉันพร้อมแล้วครับกองกำลังมาก็พร้อมแล้วแต่ว่า รอทีมอื่นเคลียร์สนามก่อนสักครู่นะจ๊ะนะจ๊ะ อ่าปีนี้จัดหนักจัดเต็มครับต่อโค้ว่าคะแนนเต็มสิบไม่หักเลยมาสัน สุดยอด เอาเข้าที่ เตรียมตัวเฮียฉันสีดำ วาสีแดงมาแล้วเฮียฉันเฮียฉันไม่ใช่เฮียเธอเร็ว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 โหแน่นอนครับเร็วเร็วนำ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 จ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 ำซ้าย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 ออกไปไหนแล้วไปไหนแล้วเฮ้ยเฮ้ยถึงถึงเอาเร็วเร็ววะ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 ฉันฉันฉันเร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้าใกล้แล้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 วไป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  เข้าใกล้แล้วนำต้นมาแล้วเข้านำต้นมาแล้วเข้านำต้นมาแล้ว เอาเอา เก็บแรงไว้นะหำเก็บแรงไว้ก่อนรอรอบชิงรอรอบชิงเอ ส้มเราเหนือส่งเข้าประกวดครับ ไม่ได้เข้าข้างใครนะครับฟังจากการพากย์ก็รู้ครับ อ่ากองกำลังว้าบอกว่าพายถอยหลังเลยแล้วกันมาสันวา อ๋อเรือโมบีหลังมีหน้าดอกว่าไง พายทางไหนก็ได้ มึงอย่าบอกผัดพายไม่ได้ดีมาสันคุยกันในเรือแล้วอันนี้ได้ยิน รุ่นของคอนะครับเสื้อสีน้ำเงิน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 นะครับ เข้าที่ประสาน ระวัง การยกธงครับ ธงชาติด้วยที่สำคัญ ไม่เอาเรื่อง บออย่ามาบอกคอมเมนต์อยู่นี่ <laughs> มันสิเกิดกันหึงเกิดขึ้นนี่ <laughs> บอ หยอกนะครับหยอกหยอกหยอกนะครับ เอา ผู้เจ้าแบงครับสีเหลืองครับ วัยรุ่นของข้อสีน้ำเงินเชียร์ให้ทุกทีม นะครับ ถ้าใครเชียร์ไม่ถึงใจด้านข้างมีน้ำบริการนะครับท่านดื่มไปแล้วถึงใจแน่นอนครับเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดครับผม <laughs> นะจ๊ะนะจ๊ะ เตรียมตัว แล้วครับตอนนี้ จ้องมองให้ดี การปล่อยตัวออกมาตอนนี้รู้สึกว่าผู้ช่วยแบนจะนำนิดหน่อยครับวัยรุ่นของคอเบ้ซ้ายครับเบ้ซ้ายหมายความว่าไงครับ อ๋อเอียงซ้ายครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับคนละเบ้นะตอนนี้ผู้ช่วยแบนมาแล้วมาแล้วจำมาจำซ้ายจำซ้ายจำขวาจำซ้ายจำขวาจำซ้ายจำขวาช่วยแบนนำช่วยแบนนำช่วยแบนนำเขาคอตามเขาคอตามนิดเดียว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 มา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 โอ้ยโอ้ยไม่ไม่สนโค้งเอามามานิดเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้วใส่ให้สุดหมดหมดใส่สุดอย่าให้เหลือใส่สุดโอ้โหคนพายกับคนพายนี่สีหน้าคนละสีเลยเร็วนิดเดียวครับนิดเดียวเร็วเร็วพายต่อพายเลยพายพายเร็วไปไปเรียบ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 เป๊ะเรียบร้อยครับผมชนะสูสีสองรอบติดต่อกันครับ แม่
สองฝีพายเรือพลาสติกนะครับ เราจะทำการแข่งขันแล้วครับ พร้อมแล้วก็ปล่อยตัวได้เลยนะครับ
ครับนี่เป็นการแข่งขันเรือยาว
มาแล้วหรือเปล่านะแหมโอ้โหอุตส่าห์ใช้เสียง เอายังครับ จังหวะนี้ เออ นี่กรรมการรอปล่อยตัวอยู่นะครับ ทีมผู้ช่วยแบนครับเสื้อเหลืองครับ เสื้อเหลืองดำครับกับผู้เบาไทยลมครับเสื้อ น้ำเงินดำครับเอามาแล้วครับตอนนี้กำลังสูสีออกมาจาก จุดสตาร์ทครับตอนนี้รู้สึกว่าทีมผู้ช่วยแบนจะนำมาก่อนครับนำได้หรือเปล่าตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นครับตอนนี้เตรียมมาแล้วครับปั่นมาปั่นมาปั่นมาพาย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 โอ้ยบอลฮอตจากเฮียพายแล้ว มาแล้วครับตรงนี้ตรงนี้รู้สึกว่าจะมาสักยี่สิบเมตรนะครับเอาเอานิดเดียวครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับ ระวังระวังล้มด้วยเอาเอาทีมผู้ช่วยแบนจีแล้วเร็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 วแซงมาประมาณสองช่วงสองช่วงเรือสองช่วงเรือสองช่วงเรือเร็วเร็วพายซ้ายพายซ้ายพายซ้ายไปขวาพายซ้ายไปขวาพายซ้ายไปซ้ายเอาเรือพายเรือเรือออกทางแล้วเร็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 วเส้นชัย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 อ้าว รู้สึกจะขาดครับทีมผู้ช่วยแบนเข้าก่อนครับแม
นักนักกีฬารอหลังเส้นชัยก่อนนะครับเราจะปล่อยมาเรื่อยๆนะครับรออยู่ข้างหลังเส้นชัยก่อนนะครับ
่ คู่ที่สองครับ
คู่ที่สองครับ
เฮียฉันยกมือครับ เฮียฉันครับได้ยินบ่แล้ว โอ้โค้งเมื่อกี้โคตรเหมือนเหมือนจะขาดนิดนึงนะครับเหมือนจะขาดนิดนึงครับ เอาเฮียฉันครับ เฮียฉันสลับมาอยู่ที่ฝั่งซ้ายครับสอเย็นต้มอยู่ที่ฝั่งขวาครับ ของผมนะ เฮียฉันหมวกขาวครับสอเย็นต้มหมวกน้ำตาลครับ ไกลแล้วครับ กรรมการบอกว่าเตรียมตัว เข้าที่มาเลย ตอนนี้ออกตัวพร้อมกันแล้ว เอาเอาจับไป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 โอ้โหคู่นี้สูสีครับสูสีสูสีเฮียฉันเฮียฉันนำนิดหน่อยเฮียฉันนำนิดหน่อยแต่คนนี้คนนี้ยังไงสอเย็นต้มตามมาเฮียฉันเดินตามหอชมตามมาตามมาตามมาถอยถอยเข้าไปถอยเข้าไปออกออกออกดูทางด้วยดูทางด้วยแหกโค้งแหกโค้งแหกโค้งดูทางด้วยดูทางด้วยแหกโค้งแล้วเอาเบี้ยวเอาเบี้ยวแล้วโอ้ โอ้ยตายแล้ว เฮียฉันแซงแล้วครับโอ้น่าจะขาดหรือเปล่าเนี่ยเฮียฉันนิดเดียวเฮียฉันนิดเดียวเฮียฉันเฮียฉันไม่ใช่เฮียเธอเฮียเธอไม่ใช่เฮียฉันเอาจะใช่ไหมเรียบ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 ลอยแล้ว
ผลการจับฉลากแบ่งสายรอบที่สองนะครับเป็นตองนะครับ สนามที่หนึ่ง บี เอ็ม พ่อก้าสี่
นี่เฮียฉันชนะครับ เอ
สนามที่หนึ่งครับไทยลมสองพ่อผู้ใหญ่แสงสาม
อ เย็นต้มมัวแต่ไปข้างสะพายนะ
สนามที่
ข้างน้ำเอา
เฮ้ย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 
อาจารย์บอกว่าเตรียมตัว เข้าที่
เฮ้ยจริงดิวะ
ไฟฟ้า เออเขาขอออกตัวเสียหลักนิดหน่อยแต่ก็ตามมาได้ตอนนี้สอเย็นตั้มยังห้ามอยู่ครับ
เคลียร์เรือคู่ต่อสู้
ห้ามใช้ไม้พายเคลียร์เรือคู่ต่อสู้ครับหมุนจะหมุนตัวตามครับตอนนี้เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ววัยรุ่นเขาขออาจจะแซงแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจสอเย็นตั้ม
เอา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 
ช่วง ช่วงขวาตอนนี้คู่ที่สูสีมากเลยนะครับใกล้ถึงเส้นชัยแล้วคู่เอกคู่เอกคู่ชิงชนะเลิศเอาสอเย็นตั้มสอเย็นตั้มเรือเรือเรือไปไปต่อต่อไปต่อไปต่อต่อตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ บอกแล้ววัยรุ่นเขาคอน่าจะสวยๆลอยๆ
รู้สึกว่าเขาเขาแชมป์ปีที่แล้วด้วยหรือเปล่าเนี่ย
วัยรุ่นเขาคอเอาเอาเอาอย่างคือสีล้มกัน โอ้ยตายแล้วผู้ช่วยลานผู้ช่วยแนท เฮ้ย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  มาแล้วนะครับ ปล่อยตัวออกมา ตอนนี้ผู้ช่วยรอผู้จะได้ชนผู้ เชฟอะไรตอนติมไปแล้วเอาติมติมเข้าที่ติมเข้าเอาอย่าล้มเด้ออย่าล้มแพ้ฟาวเด้อตอนนี้ผู้ช่วยหลานผู้ชนะแซงมาแล้วครับแซงมาแล้วแซงมาแล้วแซงมาแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวผู้ช่วยทีมตามมาผู้ช่วยทีมต ตามมาอบตลานผู้ช่วยตามมาตามมาตามมา โอ้ยจากสิพักอะไรวะ
เปลี่ยนท่านั่งก็ได้นะครับ ยุทธวิธีเนาะ
อ่า
ยุทธวิธีนิดนึง
ตอนนี้ทีมผู้ช่วยใช้พาย ที่หนึ่งเลียที่หนึ่งเลียที่หนึ่งเลีย ที่หนึ่งเลียที่หนึ่งเลียมามามาผู้ช่วยมาแล้วผู้ช่วยมาแล้วผู้ช่วยลานผู้ช่วยแนนมาแล้วผู้ช่วยลานผู้ช่วยแนนแซงมาแล้วอบตตุ๋มตามมาอบตตุ๋มตามมาผู้ช่วยลานผู้ช่วยแนนมาแล้วหน่อยหน่อยหน่อย เร็ว เอาเอาเฮ้ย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 ความแพ้ความแพ้ความแพ้มาตั้งเรือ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 ผู้ช่วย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 อ่าผู้
ขอเสียงตบมือเลยครับ โอ้มาแล้ว